ว้าว
น้อยกินข้าวมันเคยกินไข่ไข่ดู
อันนี้อะไร ปลากระพง ดู
อ่า
อืม
ก็ยังมาไม่ครบนะ
ยังมาไม่ครบยังมาไม่ครบเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรอบรรยากาศการกินก่อนนะยังมาไม่ครบ
ได้
ทั้งอันสิ
เอา
น้องกุ้งเธอพี่ก็สั่งยังอ่ะ
สั่งแล้วเขาอย่างละสอง
เขาไม่กินอ่ะ
เจ๊จุกลองละปลากระพงทอดน้ำปลา
ป้าว่าไงคะป้า
เลย
เป็นไงคะ
ยังกำลังอัดคลิปอัดคลิป
เป็นไงเป็นไงเป็นไง โอ้โหยังไม่ทันเข้าปากเลย
อืม
อร่อยเร็วเหลือเกิน
อ่ะ
ได้มิชลินนะปีล่าสุดนะ
เขาทำคนเดียวนะ
มิชลินบิดกูมอง นะ
เป็นไงคะน้าแดง
ข้าวผัดปูมาแล้วนะครับนะ
วันนี้เต็มที่เลย
อืม
ทำไมอ่ะ
แดงแล้วโมเรื่องก็ไม่ได้
เลยโอ้โห
ขึ้นจากเขาพ่อมึงเอาต้มสีขาวสีแดง พ่อต้มสีขาวสีแดง ขาว
หาย
พี่หน่อย
เขาจะทำให้อะ
พี่หน่อยนี่แหละพี่หน่อยโทรมาจองแกสามรอบแล้วยังไม่ได้กิน
ใครจะทำให้
อ๋อ
ก็เลย
แล้วเรารู้จักได้ไงอ่ะ
เอ้าเขาเขาเขาดังในเพจไงแบบว่า
ก็ดัง อ๋อ เขาไม่
อ๋อ
พวกพวกหมอพวกอะไรก็ชอบกินเพราะว่าอยู่
เคยเรียนไง
อ๋อ
ใกล้โรงพยาบาลมหาราช
อืม
เขาได้ไอ้นั่นด้วย ตัวคุณตัวคุณใจด้วย
กินกันอย่างเมามันนะฮะตอนนี้
ถูกใจ
อร่อย
เดี๋ยวกินเสร็จจะต้องมาถามต่อว่าผ่านหรือเปล่า ดูเจ๊จุกนะ
เอาอะไรแดงแดง
โอปอมาข้าวมาปอ
มาก
อ่ะอ่ะทำเลย
อ้าว
ให้ป้าด้วย
คนสี่เล็กก็คนไม่ได้
กุ้งอ่ะกุ้งที่นู่นอ่ะ
จะน้อยเลยนะ
ป้าเหรออร่อย
ไป เออจะน้อยเนาะ
ก็เดี๋ยวหาวันค่ะ ต้องไปทะเลก่อนไม่ใช่เหรอ
ใช้ได้ไหมแดงใช้ได้ไหม
ได้
อาหารมาใหม่นะครับ กุ้งอันนี้เรียกกุ้งอะไรนะครับ
มันผัดพริกเกลือโหเพิ่งทำ
พริกเกลือแล้วก็ปลากระพงผัดขึ้นช่าย แม่กินใหญ่แล้ว
อืม
อร่อยน้าแดงกินอะไรก็อร่อยเลยอ่ะน้าแดงอืมอืมอืม
อร่อยทุกอย่างนะแดง
อืม
อ่า
แดงกินได้ทุกอย่าง
อ่าสุดยอด มิชลินร้านนี้ถูกใจนะแดงกับแม่นะปกติมิชลินไม่ค่อยถูกใจแม่นะ โดนมาหลายร้านไง
นี่ไงก็ไปไปที่ไปอยุธยาไม่ดีเลย
อืมเขาบอกว่าเขาไม่ถูกใจอันนั้นนะ
สเต๊ะแมงแกะอร่อยมาก
นะครับเจ๊จุกลองอะไรนะ
ผัดไข่เค็ม
เปิดผัดไข่เค็มนะฮะเอาละฮะ
น้ำพริกอร่อยวะ
แม่ปลาจะได้ออก
ฮะ กิน
อร่อย
ลองกินไหมอร่อยไหม
แม่ปลาจะได้ออกปลาเนี่ยจะ
กินไม่เป็นไม่เอา
ฮะ
ได้ออก
กิน
กินไม่เป็น
ไม่กินปลาหมึก
จุกกินเข้าไปดิ
อืม
ถ่ายอยู่เนี่ย เป็นไงเป็นไงเป็นไง
มันไม่เหรอ
เอาแบบนี้
อร่อย
เจอไอ้อ๋อยด้วย
ไม่เหนียว
เจอแมวด้วย
ครับผม
เจอแม่งทุกคนเลยวันเนี้ย
ครับ
กับเหยียดจานไง
ฮะใช่เขาทำกินแล้วใช่
อืม โอ้เนี่ยเรื่องนี้เหลือแน่
อืมเหลือเยอะแยะเลยที่เราใส่
สรุปร้าน
จบ จบเลยจบพูดคำนี้ออกมาจบ
โซ้ยเจ็กนะครับมิชลินบิบกูมองสองพัน
จบเลย
ก็มันจะไปภูเก็ต
ยี่สิบห้า ปีล่าสุดเลยของโคราช
ไปเที่ยวญี่ปุ่นสนุกไหม ดิน
เดี๋ยวเรา
ไปไหมล่ะ
ดิ
ถามเจ๊จุกว่าเจ๊จุกเจ๊จุกร้านนี้ผ่านไหม
พอดีอ่ะ
แนะนำคนสามง่ามมากินไหมถ้ามาโคราช
โอ้โห
อ่าแนะนำไปแนะนำมันเลย
แนะนำนะโอเคโอ้แนะนำสกายเลย ก็เดี๋ยวลาก่อนนะครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้า
นุ่นเอาเอาไอ้นั่นไหมนาแดงนี่สิหนึ่งกุ้งเอาไหม
อาจจะจุก
ไม่เอาแล้วค่ะ ไม่มีใครเอาแล้ว เนี่ย อืมมายกมา
ไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
ไม่เอาแล้วลูกสาวยายจุกอิ่มยัง